ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่านทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ออนก็จะมาอัปเดตเนาะค่ะพี่ๆ จ๋า เมื่อวานเนาะ ออนไปหาหมอมา แล้วทีเนี้ยในใบหมอนัดเนาะ จะมีเจาะเลือดด้วยค่ะพี่ๆ FC ค่ะ ซึ่งเนาะ ตอนนั้นเท้าบวมที่ออนทำคลิปไปว่า เอ้ย ออนทำไมเป็นเท้าบวมอะไรประมาณนี้ และหลายๆ คนก็บอกว่า เอ้ย ออนใกล้จะคลอดแล้วนะ แล้วพอคราวนี้ออนไปหาหมอ แล้วก็ไปถามคุณหมอเนาะทุกคนค่ะเนาะ ด้วยความเราก็ พี่ๆ FC ก็เป็นห่วงว่าอยากไปหาหมอ แบบให้ไปหาหมอ ออนก็ยังไม่ได้ไปนะคะพี่ๆ FC ค่ะ แต่ก็ออนก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะคะ ที่เป็นห่วงออนค่ะ แต่ว่าไม่เป็นอะไรเนาะ ออนถามคุณหมอแล้ว คุณหมอว่าการเท้าบวมเกิดจากเรานี่แหละเนาะ เราอาจจะแบบนั่งเยอะหรือเดินเยอะอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ก็ยังบวมอยู่ค่ะ ตอนนี้ยังบวม แต่ว่าเขาก็บอกว่า คุณหมอเขาก็บอกว่า คุณหมอที่ออนฝากครรภ์ด้วยอ่ะ เขาก็บอกว่าไม่อันตราย แค่เวลานอนก็ใช้หมอนหรืออะไรแบบรองไว้อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่ากลัวมันบวมมากไปกว่านี้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ที่จริงอ่ะ และอายุครรภ์ของออนนะคะ พี่ๆ FC เขาก็ประมาณตอนนี้เนาะ อยู่ใน 32 สัปดาห์ ช่วงนี้แบบเป็นแบบ ออนบอกเลยว่าเดินเนี่ย ท่าเดินเป็นนกเพนกวินเลยค่ะ <laughs> ท่าเดินเป็นนกเพนกวินเลยค่ะ เมื่อวานออนไม่ได้ทำคลิปเนาะ เพราะว่าออนกลับมาก็ประมาณ 11 โมง 11 โมงครึ่ง ออนก็ต้อง เพราะว่าออนอะทำกับข้าวกินเองค่ะพี่ๆ FC ค่ะเนาะ ทำกับข้าวกินเอง ไม่ได้ซื้อเขานั่นเอง เพราะว่าความประหยัดด้วยแหละค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหน แบบเรามีกับข้าวในตู้เย็น ซื้อผักซื้ออะไรมาผัดกินอะไรประมาณนี้เนาะ กินกับข้าวสวย <laughs> แล้วพอคราวนี้ไปวัดความดันไปอะไร ก็ไม่มีอะไรแตกต่างไปค่ะ แต่ว่าน้ำหนักขึ้นเยอะมากค่ะ <laughs> พี่ๆ FC ค่ะ น้ำหนักของออนตอนเดือนที่แล้วออนไปอ่ะ 56.3 เนาะ ปัจจุบันนี้ 58.5 ออน โอ้โห ออนบอกว่าไม่น่าละถึงเดินลำบากขนาดนี้ คือออนจะลุกจะนั่งจะอะไรต่างๆ นานา คือลำบากไปหมดเลยค่ะ เข้าใจเลยว่าคนท้องอ่ะใช้ชีวิตลำบากจริงๆ เนาะ และที่ออนแบบที่พี่ๆ FC บอกเลยว่า เอ้ย ถึงตอนนั้นเราจะใช้ชีวิตลำบาก <laughs> ลำบากจริงๆ เนาะ เวลานอนเวลาอะไรก็ต้องระมัดระวัง แต่ว่าก็ยังทำงานอยู่ค่ะ แต่ดูตัวเองก่อนเนาะ เพราะว่าอยากทำงาน ถ้าไม่ทำงานก็มันเบื่อ ไม่รู้จะทำอะไรค่ะพี่ๆ FC ค่ะ เราไม่ได้อยู่แบบเรา เราแบบอยู่ในโรงงานอะ ถ้าไม่ทำงานก็ไม่รู้จะทำอะไรอะ มันยิ่งเงียบ ออนยิ่งเงียบ ออนยิ่งเหงา ออนยิ่งเครียดนะคะ <laughs> พี่ FC ออนก็เลย เอ้ย ทำงานดีกว่า ถ้าไม่ไหวจริงๆ ค่อยหยุดเนาะ เพราะว่าทำงานก็จันทร์ถึงเสาร์อะ ออนทำงานวันอาทิตย์ก็ได้หยุดค่ะเนาะ ไม่ต้องเป็นห่วง และก็ช่วงเนี้ยหมอนัดบ่อยมาก เนี่ย วันที่ 20 กว่าเนี่ยก็ไปอีก ออนว่า เฮ้ย ทำไมนัดบ่อยจังเลย เขาก็เลยว่า เอ้ย ใกล้คลอด คุณหมอต้องแบบ ต้องดูคุณแม่ ต้องดูแบบคนไข้แบบตลอด ต้องแบบ เอ้ย มาหาหมอตลอด หมอจะได้เช็คอะไร แต่ว่าส่วนที่อัลตราซาวด์ ณ ปัจจุบันนี้เนาะ เขาก็บอกว่าตามเกณฑ์เนาะ แต่ว่าส่วนมากจะท้องเล็กมากกว่า เพราะว่าออนเป็นคนตัวเล็ก แล้วตอนนี้ก็บอก โอ้โน น้ำหนักก็ขึ้น ขาก็บวม การใช้ชีวิตก็ลำบาก เสื้อกางเกงก็ใส่แบบขายาวไม่ได้ ต้องใส่ขาแบบกางเกงบอลเงี้ย และปัจจุบันนี้ใส่แต่กางเกงบอลแฟน <laughs> ใส่แต่กางเกงบอลแฟนไปทำงาน เพราะกางเกงตัวเองมันเริ่มแบบจะใส่ไม่ได้แล้ว ส่วนมากออนจะซื้อแบบกางเกงคนท้องอะเนาะ พอกางเกงคนท้องพอใส่มากแล้วก็อึดอัด ออนก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วก็ลืมบอกค่ะ เขาก็เจาะเลือดด้วยนะ อันนี้แล้วเจาะเลือดเขาบอกว่า เสียร่วมรัฐอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะ เสียร่วมประมาณ 30 บาทเนาะ ออนก็เลยงง ทีแรกคิดว่า อุ้ย ต้อง 700-800 แน่ๆ เลยเจาะเลือด เพราะว่าตอนนั้นเจาะเลือดแฟนเนาะ เขาเอาไป 800 กว่า ออนก็เลย เฮ้ย เราไม่ได้เตรียมเงินมา เรามีเงินแค่ 400 ตกใจหมดเลยค่ะ ว่า เอ้ย คุณหมอจะเก็บเยอะ ที่จริงเขาให้เสียร่วม เสียร่วมกับอะไรสักอย่างนี่แหละ ออนก็ไม่ทันได้อ่าน เพราะว่ารีบเข้าห้องน้ำด้วยแหละค่ะ รีบรับใบแล้วก็รีบไปจ่ายตังค์ แล้วก็รับใบรับรองแพทย์เนาะ แล้วก็รับยา แล้วก็จะรีบไปเข้าห้องน้ำ เพราะอยู่คนเดียวตอนนั้นแบบปวดฉี่บ่อย ก็เลยไม่ได้อ่านของ แล้ววันที่ 20 เนี่ย 20 กว่าก็ได้ไปอีก ช่วงนี้อาจจะเดือนหนึ่งไปสองครั้งมั้งคะเนาะ เพราะว่า 32 แล้วเนาะ ใกล้จะคลอดแล้ว ประมาณเดือนหน้าก็คลอดแล้ว <laughs> ต้องดูกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็ออนก็มาอัปเดตให้พี่ๆ FC ได้รับรู้ค่ะว่า ไม่ต้องห่วงออนนะเนาะ <laughs> ว่าปลอดภัยค่ะ ไม่เป็นอะไรค่ะเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ FC มากๆ ด้วยนะคะ ที่แนะนำเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยซื้อของแล้วแหละ <laughs> เริ่มทยอยซื้อของแต่ยังไม่ครบเลยเนาะ ว่าจะมีอะไรบ้างเนี่ย ก็ต้องเตรียมโน่นเตรียมนี่อีก แต่ดีที่ว่า เอ้ย ตังค์เราออกแล้วก็ค่อยๆ ทยอยซื้อ เพราะว่าถ้าไม่ซื้ออะ จะเอาอะไรใส่ <laughs> เราก็ไม่ได้มีแบบว่า เอ้ย แบบถ้าอยู่บ้านสมัยก่อนเหมือนแม่ก็ใช้แบบผ้าซิ่นอะไรของแม่แบบห่อตัวเด็กเงี้ย อันนี้เราก็ซื้อ ออนซื้อผ้าอ้อมเป็นโหล ซื้อเสื้อ ซื้อแบบเสื้อแขนยาว ซื้ออะไร เดี๋ยวก็ต้องซื้อแพมเพิร์สอีก แล้วก็ซื้อแบบแพมเพิร์สสำหรับเด็ก แพมเพิร์สแบบเป็นกาวติด แล้วก็แบบของเราอีก โอ้ สารพัดเลยค่ะ ต้องเตรียมตัวเยอะหน่อย <laughs> ต้องเตรียมตัวเยอะหน่อยเนาะ ส่วนเรื่องพยาบาล ส่วนเรื่องแบบที่ไปคลอดก็ ตอนนี้อันนั้นไว้แล้วแหละ แล้วก็คนในโรงงาน พี่ๆ คนไทยเขาก็แนะนำไว้อยู่เนาะว่า เฮ้ย ให้ไปก่อนนะ ไปทำประวัติไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเราปวดท้องขึ้นมาเนี่ย เราจะได้แบบสะดวกสบาย <laughs> ก็ต้องดูค่ะเนี่ย แล้วก็ต้องเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีวันที่ 20 กว่าค่ะ ออนก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ เพราะว่ามันแดดด้วย ไปคนเดียว ไม่อยากให้แฟนลางาน ออนไปได้ ออนไปแบบ ตอนนี้ยังใช้ชีวิตธรรมดาอยู่ค่ะ ไม่ได้แบบล้มลุกคลุกคลาน แต่ก็ระมัดระวังมากขึ้น เพราะว่าท้องเริ่มโตแล้ว ท้องเริ่มโต ขาเริ่มบวม เริ่มแบบเดินยากหน่อยแล้ว <laughs> ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะพี่ๆ FC ค่ะ โอเคเนาะ คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวต้องรอดูเบบีน้อยนะคะ เดี๋ยวช่วงออนเลี้ยงเบบีน้อยอาจจะได้ทำคลิปบ่อยหน่อยเนาะ ถ้ามีเวลานะ จะมาอัปเดตอีกทีเนาะ เพราะว่าเดือนหน้าก็คลอดแล้วเนาะ ต้องดูว่าเป็นวันที่ไหน แต่ที่จริงในใบนั้นเขาก็เขียนแล้วแหละ กลัวคลอดก่อนกำหนดเนี้ย ก็ต้องดูกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย